สวัสดีจ้ามาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้พี่น้องคะ ยายจิตกสิมาแบบแปลกๆพี่น้องคะปิดแมสเนาะพี่น้องคะแล้วก็ใส่ถุงมือพี่น้องคะเพราะว่าหยังเพราะว่าข่อยบ่ได้อยู่ในห้องส่วนตัวพี่น้องคะเนาะ ข่อยมาอยู่ห้องครัวพี่น้องคะเพราะว่าทำอะไรข่อยสิมาทำกับข้าวกินพี่น้องคะคือข่อยหิวข้าวเนาะแล้วบัดที่นี่พี่น้องคะข่อยอยากกินของฮ้อนๆนะพี่น้องคะที่ซดน้ำฮ้อนๆ เป็นอีหยังก็ได้แกงหยังก็ได้ขอที่จะไม่เป็นเนื้อพี่น้องคะข่อยบ่ชอบกินเนื้อเนาะข่อยก็เลยมากินสิแกงหน่อไม้กินพี่น้องคะอันนี้หน่อไม้เด้อพี่น้องคะหน่อไม้แห้งพี่น้องคะเนาะนี่ หน่อไม้แห้งมันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องคะเนาะ แล้วข่อยก็สิมาแช่ใส่น้ำพี่น้องคะแล้วข่อยจังสิไปแกงเนาะ ใส่ อีหยังอะพี่น้องคะ <coughs> น้ำย่านางกระป๋องเด้อพี่น้องคะเนาะ ใบยานางสดมีไหมมีพี่น้องคะแต่ว่าข่อยบ่ต้องการที่ใส่มือนะพี่น้องคะทำนะเนาะข่อยต้องการทุกอย่างที่มันเป็นสำเร็จ สัมผัสอะไรให้น้อยที่สุดนะพี่น้องขาเนาะนี่แหละค่ะ ถามว่า คนที่ติดโคโรนาสายพันธุ์อีหยังกะซ้ำเนาะพี่น้องคะอันนี้ข่อยติดสายพันธุ์ โอมิครอนเด้อพี่น้องคะแม่นบ่ กินหยังได้เบิดพี่น้องขาเนาะกินหยังได้เบิดแต่ว่าเขาเอิ้นอีหยังอะพี่น้องขาไม่มีจำกัดพี่น้องขาอยากกินหยังก็กินได้เบิดนี่แหละเนาะแต่ว่าเฮาก็ต้องปกป้องดูแลตัวเองพี่น้องขาเนาะ นี่ล่ะค่ะข่อยสิมาแกงให้เบิ่งเนาะพี่น้องขาว่าข่อยทำตัวอย่างไรข่อยติดโคโรนานะพี่น้องขาแม่นบ่ข่อยก็ทำตัวตามปกติพี่น้องขาแต่ว่าเราไม่สัมผัสกับคนอื่นพี่น้องขาแม่นบ่อีถามมาลูกชายเป็นไหมลูกชายก็ติดพี่น้องขาแต่ว่าเขาอาการดีขึ้นสำหรับลูกชายเด้อพี่น้องขาเนาะที่ข่อยอัดคลิปนี้พี่น้องขาเขาก็ติดเป็นประมาณ9มื้อแล้วพี่น้องขาเนาะก็เริ่มหายแล้วมื้อที่10ก็เป็นปกติพี่น้องขาแล้วข่อยติดเป็นวันที่เท่าใดล่ะพี่น้องขาสำหรับคลิปนี้ก็เฮ็ดลงไปนะพี่น้องขาแม่นบ่ข่อยติดเป็นวันที่5แล้วเด้อพี่น้องขาเนาะลูกเก้าข่อยหาแล้วนะคือลูกอีกมื้อเดียวก็หายเป็นปกติพี่น้องขาสำหรับข่อยก็ต้องใช้เวลา9วันเหมือนเขาคือกันนะพี่น้องขาช่วงระยะอยู่ตอนเนี่ยพี่น้องขาแม่นบ่ข่อยก็ต้องปิดปากปิดจมูกใส่ถุงมือทำกับข้าวทุกอย่างพี่น้องขาเนาะประมาณนี้พี่น้องขาเราจะไม่
แล้วเด้อพี่น้อง
ติดต่อกับคนอื่นที่อยู่ข้างนอกเด็ดขาดพี่น้องขาเนาะประมาณนี้พี่น้องขาเดี๋ยวสิมาแกงให้เบิ่งพี่น้องขาก็ทำตัวตามปกติเหมือนที่เราอยู่บ้านพี่น้องขาเป็นว่าแต่ว่าแค่ว่าเขาหูตัวว่าเรา มีเชื้อที่จะสามารถไปแพร่พันธุ์คนอื่นได้นะแม่นว่าเขาก็ป้องกันประมาณนี้พี่น้องคะถ้าออกจากนอกห้องตัวเองเนาะพี่น้องคะก็ต้องใส่แมส ประมาณนี้พี่น้องคะไปเบิ่งนำกันพี่น้องคะว่า เฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องคะเฮาก็สิทำการแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องคะเนาะแกงหน่อไม้แห้งพี่น้องคะเนาะ หน่อไม้เฮาก็แช่น้ำเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องคะเนาะแช่น้ำจนมันนิ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้องคะบัดนี้เฮาก็สิมาต้มก่อนพี่น้องคะก่อนแกงเนาะเฮาก็เปิดไฟเลยพี่น้องคะเนาะเปิดไฟไปเลยค่ะก็เปิดเบอร์เก้าเลยเด้อพี่น้องคะเนาะ เปิดไฟไปเลยพี่น้องคะบัดนี้หน่อไม้พี่น้องคะ เนาะ เฮาก็สิตัดพี่น้องขาตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้เด้อพี่น้องขาส่วนข่อยสิตัดเนาะ มันแห้งดีแล้วพี่น้องขานะ เห็นบ่คะนี่ หน่อไม้เนาะไปแช่น้ำพี่น้องขา ข้อยก็จะตัดให้มันสั้นๆพี่น้องขาเนาะ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มก่อนเด้อพี่น้องขาเนาะต้มก่อนค่ะ อยากกินแกงหน่อไม้นะพี่น้องขาเนาะ มีแต่หน่อไม้แห้งพี่น้องขา เอาไปแช่น้ำไว้นะเนาะประมาณนี้แหละค่ะ แกงแล้วก็สิซุปน้ำเด้อพี่น้องขานี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องขา ต้มไว้พี่น้องขาเนาะ ใส่เวลาก็สิประมาณ30นาทีพุ่นละเนาะพี่น้องขาได้เวลา30นาทีแล้วเด้อค่ะพี่น้องขาเนาะ นี่พี่น้องขา30นาทีแล้วเดือดเรียบร้อยแล้วพี่น้องขา นี่ ปิดไฟเลยเด้อพี่น้องขาเนาะ อันนี้ต้มก้อนเด้อพี่น้องขาเพราะเป็นหน่อไม้แห้งเนาะ นี่ ต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้องขาเขาก็ตักออกพี่น้องขาตักใส่ตรงนี้บ่ต้องใส่น้ำเย็นเด้อพี่น้องขาเนาะ สำหรับค่อยไม่ใส่น้ำเย็นพี่น้องขาเพราะค่อยชิมแล้วพี่น้องขาหน่อไม้มันจืดแล้ว หน่อไม้จืดเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องขาเนาะ เขาจะทำการแกงเลยพี่น้องขาแต่ว่าตักออกจากน้ำก้อนน้ำต้มนะพี่น้อง เขาจะทำการแกงเลยเด้อพี่น้องขาเนาะ อันดับแรกพี่น้องขา ใส่น้ำยานางเด้อพี่น้องขาเนาะ ใส่น้ำย่านางพี่น้องขาน้ำย่านางกระป๋องเด้อพี่น้องขาเนาะ พี่น้องขาประมาณนี้แหละ เปิดไฟพี่น้องขาเปิดไฟใส่น้ำย่านางกระป๋องพี่น้องขาเนาะหลังจากนั้นพี่น้องขาเขาก็ใส่น้ำร้อนพี่น้องขา ไข่ต้มน้ำร้อนมาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องขาเนาะ เพื่อแบบว่ามันจะได้รวดเร็วพี่น้องขาเนาะ บัดนี้เขาจะทำการแกงพี่น้องขา อ่ะ นี่น้ำย่านางกระป๋องพี่น้องขาแล้วแต่พวกเจ้าสิใส่เด้อว่าใส่จากกระป๋องสองกระป๋องหนึ่งกระป๋องก็แล้วแต่พี่น้องขาเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ ใส่น้ำย่านางลงไปพี่น้องขา ปรุงพี่น้องขาเนาะ ปรุงน้ำปลาร้าใส่ยี่ห้อไหนก็ได้พี่น้องขา ข่อยแค่อยากกินแกงสดร้อนๆนะพี่น้องขาเนาะ อันนี้น้ำปลาร้าพี่น้องขาเดี๋ยวมันจะเค็มใส่ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องขาเนาะ แล้วก็น้ำปลาพี่น้องขา <coughs> ปรุงน้ำปลาลงไปเอาซ้ำนี่สะก่อน นี่แหละพี่น้องคะชีวิตของคนที่ว่าติด โคโรนานะพี่น้องคะก็ต้องใส่ถุงมือใส่แมสพี่น้องคะปิดปากเจ้าของให้เรียบร้อยเนาะ นี่แหละค่ะ เขาก็ใส่เครื่องปรุงพี่น้องขาเนาะสำหรับค่อยกินน้ำตาลพี่น้องขาข่อยบ่กินชูรสข่อยกินน้ำตาลพี่น้องขา ข่อยก็ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้องขาจักนิดหน่อย พอเป็นกลมกล่อมพี่น้องขาเนาะใส่น้ำตาลนิดหน่อยพี่น้องขานี่แค่นี้ นี่ ประมาณนี้แหละค่ะ มาที่นี่เนาะพี่น้องค่ะ ข่อยก็สิใส่ หน่อไม้ลงไปเด้อพี่น้องค่ะเนาะ ใส่ใบมะกรูดลงไปพี่น้องค่ะใบมะกรูดนี่ข่อยตากแห้งไว้เด้อพี่น้อง ใบมะกรูดที่ข่อยตากแห้งไว้แล้วพี่น้องค่ะเนาะนี่ ขีกลงไปเลยพี่น้องค่ะใส่ลงไปเลย ข่อยตากไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ข่อยก็สิใส่หน่อไม้ลงไปเด้อพี่น้องค่ะหน่อไม้ที่เราต้มไว้นะเนาะ นี่เดือดๆร้อนๆพี่น้องค่ะใส่เบิดลงไปพี่น้องค่ะเพราะว่าหยังข่อยสิเฮ็ดซุปหน่อไม้นำนะพี่น้องค่ะเนาะ ใส่เบิดนี่พี่น้องค่ะสิเอาไปซุปก็ได้หรือจะเอาไปหมกก็ได้เด้อพี่น้องค่ะเนาะข่อยสิเฮ็ดมันเบิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะพอเฮ็ดใส่หม้อเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแต่เฮาสิเอาไปซุปก็ได้พี่น้องค่ะหรือสิเฮาไปหมกหม้อก็ได้เนี่ยนะเนาะหรือเฮาสิแกงกินเป็นซดน้ำไปเลยก็บ่เป็นหยังพี่น้องค่ะนี่ล่ะเนาะเฮ็ดให้ง่ายๆนะพี่น้องค่ะ เอานี่ล่ะค่ะ สูตรของข่อยนี่ง่ายสุดแล้วพี่น้องค่ะ สำหรับคนที่แบบว่าไม่สบายเนาะพี่น้องค่ะเฮ็ดกินทีเดียวเลี้ยวจ้อยนะ นี่ คือเราอยากซดน้ำร้อนๆนะเฮาก็ซดได้ต้มสุกแล้วก็เฮ็ดได้พี่น้องค่ะส่วนพริกความเผ็ดนะตามใจชอบเด้อพี่น้องค่ะเนาะสำหรับข่อยไม่เอาเผ็ดแกงหน่อไม้นะพี่น้องค่ะข่อยบ่ใส่พริกค่ะเนาะ สำหรับคนอื่นกินเผ็ดก็ใส่พริกได้พี่น้องค่ะส่วนข่อยก็บ่ใส่พี่น้องค่ะเพราะข่อยไม่กินเผ็ดพี่น้องค่ะเนาะนี่ ก็สิต้มประมาณนี้พี่น้องค่ะก็สิประมาณ20นาทีแล้วพี่น้องค่ะก็สิใส่ได้เนาะเฮาก็สิมาซิมกันพี่น้องค่ะสมมุติเสร็จเรียบร้อยแล้ว20นาทีเฮาสิเอาไปซุปก็ได้เอาไปเฮ็ดหมกนึ่งก็ได้ แกงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องค่ะเนาะบัดที่นี่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ชิมรสชาติตามต้องการเด้อพี่น้องค่ะเนาะ สำหรับแกงหน่อไม้พี่น้องค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้เฮาสิทำการข่อยสิเอาไปซุปพี่น้องค่ะเนาะ มาเบิ่งวิธีการซุปหน่อไม้ต่อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องค่ะข่อยซิมเรียบร้อยแล้วคือแซ่บแล้วพี่น้องค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็จะได้ประมาณนี้พี่น้องค่ะเนาะ ต้มแกงนี่ประมาณ20นาทีพี่น้องค่ะเนาะไปเบิ่งวิธีการซุปหน่อไม้กันเลยค่ะ หน่อไม้เฮาก็เตรียมไว้ถ้าซุปเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องค่ะเนาะแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะนี่ ประมาณนี้แหละค่ะเนาะแล้วเฮาสิทำการซุปพี่น้องค่ะซุปหน่อไม้ทำอย่างไรนะพี่น้องคะนี่เฮาต้มใส่น้ำยานางเนาะพี่น้องคะหรือว่าแกงใส่น้ำยานางไว้นะเนาะ นี่พี่น้องคะ เสียจังไดล่ะพี่น้องคะขั้นตอนแรกเลยเด้อพี่น้องคะ ตักหน่อไม้ที่เราต้มนะกับน้ำยานางเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องคะ เฮาสิกินซ้ำใดก็ตักใส่ซ้ำนั่นนะพี่น้องคะเนาะไอ้ที่ว่าซุปหน่อไม้นะพี่น้องคะ นี่ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะข่อยสิกินเนาะ เฮาเฮ็ดกินในหลายรอบได้เด้อพี่น้องขานะ ทำเท่าที่จะกินหมดพี่น้องขาเนาะนี่ กะสิประมาณนี้พี่น้องขาเนาะ เป็นหยังว่าขั้นแรก ครั้งแรกจังตัดนะพี่น้องขามันจะไม่ได้ยาวพี่น้องขาเนาะ ก็ใส่ถุงมือเรียบร้อยเด้อพี่น้องขาเนาะเพราะหยังเพราะว่า เราติดพี่น้องขาเป็นบ่ติดโคโรนาพี่น้องขาเนาะที่ทำกินเองพี่น้องขานี่ เราก็ทำเอาคือแล้วแต่เขาจะกินซ้ำใดเอาซ้ำนั่นนะพี่น้องขา มื้อนี้ขอกินได้หลายเติบเนาะ เพราะว่ามื้อนี้หิวพี่น้องขาเนาะ อ่ะประมาณนี้แหละค่ะ ใส่2 ทัพพีพี่น้องขาเนาะสองเนี่ย ประมาณนี้พี่น้องขา ประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวไม่พิธีการให้เบิ้งเลยพี่น้องขาเนาะ ว่าขั้นแรกพี่น้องขาทำไมเราถึงไม่ใส่พริกทีแรกอะนะ เพราะว่าเราจะใส่พริกตอนนี้พี่น้องขาเป็นบ่เราเขาก็เลยบ่ได้แกงใส่พริกนะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เขาเลยบ่ได้แกงใส่พริกค่ะ พริกพี่น้องขาเนาะ ความเผ็ดตามใจชอบเด้อพี่น้องขาเนาะสำหรับข่อยบ่เผ็ดเยอะปานใดพี่น้องขา ใส่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องขาพอไม่ต้องเอาเผ็ดเยอะคือเราแต่ไอ้ปรุงคือเราแต่ผู้เจ้าเด้อพี่น้องขาเนาะ เรากะน้ำปลาร้าพี่น้องขาใส่ยี่ห้อไหนก็ได้เด้อน้ำปลาร้า คือเขาปรุงอยู่ในนี่หม้อมันนัวแล้วนะพี่น้องขาอันนี้เขาก็จะมาปรุงให้มันรสชาติเข้มข้นขึ้นเนาะ น้ำปลาร้าพี่น้องขา1 ช้อนโต๊ะพี่น้องขาเนาะประมาณ1 ช้อนโต๊ะคือเก่าพี่น้องขาชิมเอาเองรสชาติตามต้องการ น้ำปลาพี่น้องขาน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้ น้ำปลานิดนึงพี่น้องขาไม่ต้องเยอะ ใส่หยังล่ะพี่น้องขาน้ำตาลเดี๋ยวข่อยกินน้ำตาลพี่น้องขาเนาะ น้ำตาลใส่นิดนึงพี่น้องขา ประมาณช้อนชาพี่น้องขาเนาะ น้ำตาลประมาณ1 ช้อนชา ใส่หยังล่ะพี่น้องขารสดีจักหน้อยพี่น้องขาเนาะเพราะมันบ่มีรสชาตินะบ่มีเนื้อนะเขาบ่ใส่เนื้อนะพี่น้องขาเนาะเขาบ่ใส่ปลาแห้งปลาหยังนะเขาเลยใส่รสดี ประมาณครึ่งช้อนชาพี่น้องขาเนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ซุปใส่ ปลาบ่ได้ชุบใส่นั่นใส่นี่นะประมาณนี้แหละค่ะเนาะ มาในอันสุดท้ายเขาใส่หยังล่ะพี่น้องขาข้าวคั่ว ข้าวคั่วเด้อพี่น้องขาเนาะนี่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็แล้วแต่ใส่เด้อพี่น้องขาข่อยใส่ประมาณ2-3ค่ะให้มันหอมๆ3 ช้อนชา ข้าวคั่วพี่น้องขาข้าวคั่วข้าวเหนียวเนาะ ข้าวคั่วข้าวเหนียวพี่น้องขา บัดนี้เขาใส่หยังลงไปเหรอพี่น้องขา เคิร์นเอียงเหรอพี่น้องขาเนาะ ใส่เครื่องนี่ล่ะพี่น้องขาเนาะเครื่องเฮ็ดซุปนี่นะมีหอมแดงพี่น้องขาหอมแดงหน่อยเนี่ยนะหอมแดงไทยเราเนาะ เรากับผักสะระแหน่พี่น้องขาเรากับ ผักตั้งไอ้ไม่ใช่ค่ะผักชีพี่น้องขา ผักชีผักหอมป้อมนี่นะเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะอาหารคนป่วยข่อยเด้น่ะพี่น้องคะนะสำหรับเพจข่อยกินข่อยอยากกินแบบนี้นะพี่น้องคะเนาะแล้วก็มะนาวพี่น้องคะเนาะมะนาวซีกหนึ่ง ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ประมาณนี้แหละเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องคะบัดที่นี่ เอากะตำพี่น้องคะโขลกให้เข้ากันนะปรุงก็รสชาติแล้วแต่มื้อเจ้าเด้อนะน้อง ใครจะใส่เนื้อปลาก็ได้เนื้ออะไรเนื้อปลาทูก็ได้เนื้ออิหยังก็ได้พี่น้องคะแต่ว่าค่อยไม่ใส่ปลาแห้งก็ได้นะแล้วแต่ โขลกให้เข้ากันพี่น้องคะโขลกให้เข้ากันดีๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องคะเนาะ นี่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องคะ นี่พี่น้องคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากเขาโขลกเคล้าให้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องคะนี่ จะออกรสชาติประมาณนี้พี่น้องคะนี่เขาโขลกเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็สิออกมาหน้าตาประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเราไม่ใส่พริกเยอะพี่น้องคะนี่แหละเนาะ มันก็จะได้ประมาณสีสันประมาณนี้พี่น้องคะนะ ชิมรสชาติตามต้องการพี่น้องคะ นี่แหละค่ะเนาะเอาบัดนี้ไม่กินน้ำกันค่ะพี่น้องคะ มาก็หิวเข่าพี่น้องคะเนาะ แล้วก็จะมาซิมรสชาติให้พวกเจ้าเบิ่งว่าเราป่วยเป็นโควิดนะพี่น้องคะแม่นบ่ โอมิครอนพี่น้องคะเนาะสำหรับสายพันธุ์ตอนนี้ค่ะผู้ใดเป็นตอนนี้เนาะก็คาดว่าพี่น้องคะก็สิติดโอมิครอนพี่น้องคะเนาะนี่แหละค่ะ <coughs> แล้วบัดที่นี่ข่อยจะได้รสชาติบ่เนี่ยนะพี่น้องคะรสชาติอาหารนี่นะมันสิเป็นจังไดมันเป็นมื้อแรกของข่อยเด้อพี่น้องคะนี่อาหารมื้อแรกแม่นบ่ข่อยเป็นมาได้4มื้อนี้มื้อที่5แล้วพี่น้องคะนะ แต่ก่อนหน้านี้ข่อยกินหยังกันนะพี่น้องคะข่อยกิน ผลไม้พี่น้องคะเนาะเพราะว่าข่อยบ่อยากเข้าพี่น้องคะเนาะข่อยกินผลไม้แล้วก็น้ำดื่มแล้วก็กินน้ำส้มนู่นนี่นั่นนี่นะพี่น้องคะอันนี้เป็นอาหารมื้อแรกของข่อยพี่น้องคะเนาะนี่แหละค่ะกินเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องคะอาหารมื้อแรกข่อยอยากกินแกงหน่อไม้ข่อยอยากกินของร้อนๆพี่น้องคะนะ มาที่นี่ <coughs> ข่อยดื่มมีหยังก่อนหน้านี้นะพี่น้องคะน้ำพี่น้องคะเนาะข่อยก็ใส่ขวดไว้เพราะหยังข่อยสิบ่ออกไปครัวดูๆนะพี่น้องคะอยากอยู่คนเดียวเนี่ยนะประมาณนี้เนาะ ข่อยสิใส่หยังล่ะพี่น้องคะ ข่อยสิอธิบายให้ฟังนะว่าข่อยกินอิหยังแน่ข่อยรักษาตัวจังใดนะพี่น้องคะ สำหรับน้ำขวดนี่อะพี่น้องคะ ขวดหนึ่งนี่แหละเนาะ ข่อยสิใส่วิตามินซีเด้อพี่น้องคะ เม็ดหนึ่ง ลงไป กินไปเรื่อยๆ จิบไปเรื่อยๆ นะพี่น้องคะเนาะ <coughs> ก็พูดง่ายๆ ว่าจะไม่ทำให้ตัวเองคอแห้ง มันถึงจะไม่ได้ไอพี่น้องคะเนาะ ก็รักษาตามที่แบบว่าตามอาการของเราพี่น้องคะเนาะ ข่อยคอแห้งข่อยก็ต้องใส่พี่น้องคะ เม็ดหนึ่งลงไปเลย วิตามินซีพี่น้องคะ เม็ดหนึ่งลงไปเลยเนาะ ตอนจากนั้นพี่น้องคะ ข่อยก็สิมีน้ำส้มพี่น้องคะ เสริมวิตามินซีเข้าไปอีกพี่น้องคะเนาะ น้ำส้มมื้อละขวดประมาณนี้พี่น้องคะนะ แต่ว่าน้ำนี่ประมาณ 2-3 ขวดต่อมื้อพี่น้องคะนะเนาะ แล้วก็กินอันนี้พี่น้องคะ หลังจากกินอาหารเสร็จแล้วเด้อพี่น้องคะ ข่อยก็สิกินฟ้าทะลายโจรนำเด้อพี่น้องคะ นี่ฟ้าทะลายโจรนะ ครั้งละ 2 เม็ดพี่น้องคะ วันละ 3 ครั้ง สำหรับข่อยกินนะพี่น้องคะเนาะ อันนี้ข่อยกินสำหรับกินหลังอาหารเรียบร้อยแล้ว ข่อยจั่งสิกินพี่น้องคะ แล้วข่อยกินโตใดแน่ล่ะพี่น้องคะ ข่อยก็กินวิตามินดีพี่น้องคะเนาะ วิตามินดี วิตามินดีทุกอย่างนี่ข่อยสิกินหลังอาหารเบิดเด้อพี่น้องคะ วิตามินดี 1 เม็ดคือกันพี่น้องคะเนาะ แล้วก็สังกะสีก็ 1 เม็ดคือกันพี่น้องคะ สำหรับข่อยกินจั่งซี้นะ กินหลังอาหาร ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เว้ามากหลายพี่น้องคะ ข่อยสิมากินบัดนี้มาซิมรสชาติให้พวกเจ้าเบิ่งว่า มันได้รสชาติอาหารบ่เนี่ยนะพี่น้องคะเนาะ ไอ้ถามว่าเสียงแห้งบ่ เสียงแห้ง เสียงหายนะ สำหรับข่อยเป็นเนี่ยนะพี่น้องคะ เสียงแห้งเสียงหาย โอมิครอนของข่อยเป็นเนี่ยนะ อาการปวดหัวตอนนี้มีบ่ บ่พี่น้องคะ อาการปวดหัวหายไปแล้ว แต่ว่ามันจะคัดจมูกอยู่พี่น้องคะ จมูกยังไม่หายดี คัดจมูก ถามว่าน้ำมูกไหลไหม น้ำมูกไม่ไหลพี่น้องคะ มันสิติดแน่นอยู่ตรงนี้พี่น้องคะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ ถามว่าคอมีเสลดไหม ไม่มีพี่น้องคะ แต่ว่ามัน ข่อยอธิบายบ่ถูกว่ามันเป็นสักอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันออกไปทางนี้ได้นะพี่น้องคะเนาะ แล้วถามว่าข่อยกินคนเดียวไหม อันนี้คือข่อยกินคนเดียวเด้อพี่น้องคะนี่นะ ข่อยบ่ไปผสมกับลูกเด้ ถามว่าลูกข่อยติดบ่ ลูกข่อยก็ติดโอมิครอนคือกันพี่น้องคะ แต่ว่าต่างคนต่างติด แต่พวกข่อยก็ต้องแยกห้องกันคือเก่าพี่น้องคะ เขาก็อยู่ส่วนเขา ข่อยก็อยู่ส่วนข่อยเนาะ กินคนละส่วนพี่น้องคะ เขาก็กินของเขา ข่อยก็กินของข่อยนี่นะ แต่ว่าถามว่าใช้ครัวร่วมกันบ่ ใช้พี่น้องคะ เพราะว่าหยัง พวกข่อยมีครัวเดียว ติดทั้งสองคนนี่นะ ครัวใช้นำกัน แต่ว่าตอนที่ออกไปครัวนี่นะ ไปล้างมือหรือไปหยังก็ซ่างแม่นบ่พี่น้องคะ ไปห้องน้ำนี่นะ เฮาก็ต้องใส่หน้ากากพี่น้องคะ ปิดแมส ใส่ถุงมือ ล้างมือให้สะอาดเนาะ เฮาสิเปิดผ้าแมสเฮาออกได้กับถุงมือนี่ นอกจากว่าเฮามาอยู่ห้องส่วนตัวของเฮาเนี่ยนะ เฮาจะเปิดได้พี่น้องคะ ประมาณนี้แหละเนาะ เอามาซิมให้เบิ่งพี่น้องคะซุปหน่อไม้เนาะพี่น้องคะกินกับข้าวหยังข่อยกินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องคะเป็นหยังจังว่ากินข้าวพี่น้องคะเพราะว่าข่อยสิกินยา ข่อยก็ต้องทำตามให้มันถือกฎระเบียบนะพี่น้องคะแม่นบ่ ถ้าข่อยไม่กินข้าวข่อยก็กินยาไม่ได้ยามันสิบ่เป็นประโยชน์ ข่อยก็ต้อง ดันกินข้าวไปนำนี่นะพี่น้องคะถึงว่าบ่หลายก็ซ้ำเนาะ นี่ล่ะค่ะข่อยก็มาขอซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องคะเนาะ นี่ล่ะค่ะมือข่อยก็ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วพี่น้องคะก่อนกินเนาะคือเฮาก็ติดอยู่แล้วแหละแต่เฮาก็ต้องฉีดคือเก่าพี่น้องคะเฮาใส่มือกินคงจะไม่เป็นไรเพราะเรามีเสื้ออยู่แล้วนะเนาะพี่น้อง แต่ว่าข่อยก็ย่านๆอยู่พี่น้องขาเนาะงงน่ะนะพี่น้องขาว่าสิทำตัวจังใดก็สิทำตัวพวกเจ้าเบิ่งประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องขาข่อยขอซดน้ำก่อนเด้อพี่น้องขาน้ำแกงหน่อไม้เนาะ ซ่อนของตัวเองเด้อพี่น้องขา อุ้ยแซ่บมาก ปากได้รสชาติพี่น้องขามันแซ่บอยู่ก็แซงว่าได้รสชาติ อุ้ยแซ่บมาก โอ้แซ่บพี่น้องคะแสดงว่าโอมิครอนกินอาหารได้ตามปกติรสชาติไม่เปลี่ยนพี่น้องคะแซ่บคือเก่า เดี๋ยวสิมาซิมอิหยังกับพี่น้องคะซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องคะเนาะ เพราะว่าหยังล่ะพี่น้องคะข่อยไม่อยากกินเนื้อเลยพี่น้องคะข่อยเบื่ออาหารเบื่อเนื้อเนี่ยนะมันเป็นจังหวะกับบ่จักเด้อพี่น้องคะนะเนาะ คือปกติไม่ป่วยไม่สบายหรือว่าสบายดีข่อยก็บ่ชอบมักเนื้อมักหยังอยู่แล้วนะพี่น้องคะข่อยมักเป็นแบบว่าอาหารเป็นผักๆนะพี่น้องคะเนาะ เป็นอะไรก็ได้ที่มันจะไม่มีเลือดนะพี่น้องคะข่อยมักกิน อันที่แบบว่ามีเลือดมีชีวิตชีวาน่ะข่อยไม่ชอบพี่น้องคะ เอาซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องคะ แซ่บตามเดิมพี่น้องคะได้รสชาติพริกได้รสชาติปลาร้าได้รสชาติหอม ได้รสชาติทุกอย่างก็แสดงว่า ก็เหมือนไข้หวัดธรรมดาแต่มันไม่เหมือนไข้หวัดเพราะว่า เรายังมีรสชาติกินอาหารได้นะพี่น้องขาแม่นบ่แต่ว่าถ้าสมมติไข้หวัดธรรมดาพี่น้องขาแม่นบ่ กินอาหารมันสิบ่มีรสชาติแม่นบ่มันสิไม่ได้กลิ่นแม่นบ่อันนี้กลิ่นข่อยก็ได้พี่น้องขานะรสชาติข่อยก็ได้เนี่ยนะเนาะก็แสดงว่า แตกต่างกันนิดนึงพี่น้องขาเนาะ นี่แหละค่ะเอามากินนำกันนะเด้อพี่น้องขา นี่แหละค่ะเนาะข่อยเป็นมื้อที่5แล้วเด้อพี่น้องขานี่คำใหญ่ๆลงไปเนาะเพื่อจะได้กินยาพี่น้องขา อื้อหือ แซ่บมากพี่น้องขาเขาบอก แซ่บมากๆเลยเด้อนะ มันจะว่าเป็นหยังจังมากินเอาข้าวเหนียวพี่น้องครับ มันไม่มีอาการอยากกินข้าวเหนียววันนี้เด้อพี่น้องครับอยากกินของเล่นๆแบบซื่อๆนี่นะ แต่ว่าข่อยกินข้าวนำเพราะว่าข่อยจะไปกินยานะ ตามที่จริงไม่หิวข้าวพี่น้องขาอยากกินแนวอื่น อยากกินของเล่นๆซื่อๆนี่นะ อือหือ แซ่บพี่น้องขานะ อือหือ อือหือ อร่อยมากพี่น้อง อืม อืม โอ้ยซุปหน่อไม้แซ่บมากพี่น้องขา <coughs> ปากยังได้รสชาติตามเดิมพี่น้องขามาเด้อค่ะเด้อ อืม <coughs> ในกรณีผู้ใดที่เป็นไอนำเด้อพี่น้องขาอาการไอด้วยเนาะ ให้หลีกเลี่ยงของทอดพี่น้องขานะ <coughs> ถ้าผู้ใดมีอาการไอ <coughs> มาด้วยเนี่ยนะให้หลีกเลี่ยงของทอด ถ้าสมมติอยากกินปลาอยากกินหยังนะพี่น้องขาให้ใส่ปิ้งเอาห้ามทอดพี่น้องขาเนาะ มันสิลดอาการไอลงได้เยอะมากพี่น้องขานะ อันนี้ข่อยบ่ได้ไอเนี่ยนะเนาะข่อย แค่ไม่อยากแค่ฟังว่าถ้าพวกเจ้าเป็นนักถ้าได้รับ โอมิครอนโควิดเนี่ยนะแม่นบ่ เพราะว่าแต่ละคนมันอาการบ่คือกันเนี่ยนะบางคนก็ไอนะแม่นบ่สำหรับข่อยมันบ่ไอ แต่ว่าถ้าคู่ใดไอเนี่ยนะให้หลีกเลี่ยงอาหารทอดพี่น้องขามันๆเนี่ยนะแม่นบ่ประมาณนั้นแหละค่ะ อืม แกงหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้องขา อันนี้ถ้วยนี่แกงอันนี้ถ้วยนี่ซุปก็พอปานกัน แซ่บคือกันเลยเด้อพี่น้องขานะ อันแกงก็สิบ่ก็ได้รสชาติแบบนึงพี่น้องขาอันซุปก็จะได้รสชาติแบบนึงเนาะ อืม แซ่บมากพี่น้องขา อืม อันนี้แอปเปิลไว้แต่กินหลังอาหารพี่น้องขาเนาะหลังที่กินยาเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องขาเฮาก็สิมีหยังกินแบบคล้ายๆแบบว่า แทนเป็นของหวานเนี่ยนะพี่น้องขาเพราะว่ามันสิหลีกกินแอปเปิลเนี่ยพี่น้องขามันสิหลีกเลี่ยงอาการไอได้มันสิชุ่มคอ ประมาณนี้เนาะพี่น้องขาเนาะถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาก็สิกินอย่างอื่นนี่นะเนาะแต่บ้านข่อยมันก็สิมีแอปเปิลนี่นะข่อยก็อธิบายฟังประมาณนี้พี่น้องขาเนาะเดี๋ยวข่อยขอกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องขาเนาะ กินน้ำส้มก่อน นี่แหละค่ะ ว่าทำตัวอย่างไรที่เราติดโอมิครอนโควิดนะพี่น้องขาเนาะโรคโควิดนี่ละสายพันธุ์ใหม่พี่น้องขา บัดนี้นี่แก้วน้ำเนาะแก้วน้ำเขาก็ต้องแยกจากลูกพร้อมเด้อพี่น้องขาถึงแม้ลูกเราติดเราก็ติดเนี่ยนะเขาก็ต้องแยกพี่น้องขา แยกใส่ตั้งหากกันเลยนะพี่น้องขาเป็นบ่ให้ใช้ไม่ใช้เหมือนกันพี่น้องขาแยกกันใส่เลยเด้อพี่น้องขาเป็นถ้วยเป็นจานเป็นอาหารกับซ้ำถึงเราจะติดด้วยกันก็ช่างแยกกันเลยพี่น้องขาเนาะมันจะดูแลง่ายพี่น้องขาที่หลังจากป่วยแล้วนะเราจะดูแลง่ายพี่น้องขาส่วนแก้วของข่อยข่อยก็มีเอกลักษณ์ของข่อยข่อยก็จำได้นะเขาก็บอกลูกไว้นำนะบ้านนี้พี่น้องขาเนาะ การันตีว่ามีรสชาติอาหารเนี่ยแซ่บคือเก่าเด้อพี่น้องขาเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องขาจะอัปเดตให้ใหม่เนาะพี่น้องขาเป็นคลิปหน้าพี่น้องขาสำหรับคลิปนี้เอามาอัปเดตให้ฟังว่า เฮาติด โควิดสายพันธุ์โอมิครอนน่ะหรือว่าโอมิครอนนะพี่น้องขาแม่นบ่ ว่ารสชาติเนี่ยอาหารเนี่ยจะมีรสชาติไหมมีพี่น้องขาสำหรับข่อยกินแล้วข่อยซิมไปเบิ่งแล้ว ว่ารสชาติมีอาหารพี่น้องขาอาหารเนี่ยมีรสชาติเนาะ มีรสเค็มรสเปรี้ยวรสหวานก็ได้พี่น้องขาสัมผัสได้เนาะ กลิ่นข่อยก็สัมผัสได้เด้อพี่น้องขาเนาะ ประมาณนั้นพี่น้องขาส่วนว่า อาการของข่อยเนี่ยนะคือบอกให้ฟังตั้งเริ่มแรกแล้วเนาะพี่น้องขาคอแห้งพี่น้องขาคอแห้งเสลดมีไหมเสลดไม่มีพี่น้องขาเสลดไม่มีเนาะแล้วก็จมูกสิเป็นตันๆพี่น้องขาตันดังคือประมาณไข้หวัด คือประมาณไข้หวัดแต่ว่าถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดามันก็จะ มีน้ำมูกไหลออกมาเนาะแล้วก็จะไม่ได้รสชาติอาหารเป็นบ่แต่ว่าข่อย ไม่มีน้ำมูกไหลออกมาแต่รสชาติอาหารได้พี่น้องคะถามว่าเป็นหวัดแถวนี้บ่เป็นพี่น้องคะเป็นมือๆแถวนี้เนาะมันก็ท่านนี่หายพี่น้องคะพอข่อยเป็นมือวันที่5แล้วเนาะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะมาอัปเดตให้ฟังล่ะก็มาติดตามกันนำกันเด้อพี่น้องคะว่ามื้ออื่นนี่นะว่าอาการข่อยมันสิเป็นจังไดเนาะส่วนลูกชายดีขึ้นมาแล้วพี่น้องคะก็กินอาหารอยู่ห้องของเขาตั้งหาก แยกทุกอย่างที่เป็นของใส่เด้อพี่น้องขาเนาะ นี่แหละค่ะถ้าเฮาสิไปห้องรวมกันเนี่ยนะแม่นบ่เฮาต้องใส่แมสปิดปากกับถุงมือแต่ว่าถ้าเฮาถอดแมสหรือว่า ไม่มีถุงมือนี่นะเฮามาอยู่ห้องส่วนตัวของเราพี่น้องขา ส่วนอาหารก็กินของเจ้าของให้หมด ถ้าไม่หมดก็ทิ้ง แม่นบ่พี่น้องคะ การทิ้งขยะก็ต้องแยกพี่น้องคะนะ แยกให้เขารู้ว่าเป็นของคนที่มีเชื้อนี่นะ แม่นบ่ เฮาก็เขียนไว้ หรือว่าเอาถุงสีแดงพี่น้องคะ แม่นบ่ ไปแยกอาหารเนี่ยนะ เป็นถุงสีแดงใส่ไว้เนาะ ประมาณนั้นพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ